สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งนะคะ กล้องติดรถยนต์ค่ะ Thinkware U หนึ่งพัน นะคะ กับรถ Ford Raptor รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ติดตั้งเรียบร้อยค่ะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกล้องหลังกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ ในส่วนของกล้องหลังค่ะ นี่ค่ะ โอเค กลับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานกันค่ะ การใช้งานนะคะ เราก็แค่เชื่อม Wifi ของกล้องนะคะ
ได้หยุดการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
นี่ค่ะ ค้นหาชื่อ Wifi Thinkware นะคะ โอเค แล้วก็แอปพลิเคชันค่ะ
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
ตอนนี้นะคะ เข้าแอปเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ Live View ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ตำแหน่งกล้องหน้าค่ะ เดี๋ยวดูกล้องหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะ กล้องหลังค่ะ การใช้งานนะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เราเชื่อม Wi-Fi นะคะ ก็สามารถดูไฟล์ย้อนหลังได้แล้วค่ะรายชื่อไฟล์ค่ะ กล้องก็จะแยกนะคะ เหตุการณ์ไฟล์ต่างๆนะคะ S ด้านหน้า R ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไฟล์ front กันนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งนะ
นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ โอเค เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอได้นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เขาจะอยู่ในแอปนะคะ เราก็สามารถส่งออกเพื่อลงมือถืออีกรอบหนึ่งได้ค่ะ กล้องเขาจะแยกเหตุการณ์นะคะ เราจะดูไฟล์ได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อเนื่องค่ะ เหตุการณ์ต่อเนื่องนะคะ ตอนขับมีแรงกระแทกค่ะ ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือตอนจอดมีการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็เหตุการณ์จอดรถนะคะ ตอนจอดมีแรงกระแทกค่ะ ไฟล์ที่เราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เขาจะแยกไปอยู่ที่วิดีโอที่ได้รับการบันทึกค่ะ รุ่นนี้นะคะถือว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวกล้องของ Thinkware นะคะ รับประกันถึง สิบแปด เดือนค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจติดตั้งค่ะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะคะ แอท ไซน์ Carcamkorea ค่ะ หรือโทรที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ